สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมากันนะคะ วันนี้เราจะลงไปสำรวจเรื่องราวความเชื่อที่น่าสนใจมากๆ ของสถานที่แห่งหนึ่งในหนองคายค่ะ นั่นก็คือถ้ำดินเพียง หรือบางทีคนก็เรียกธรรมดินเพียง
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่ถ้ำสวยๆตามธรรมชาติเท่านั้น แต่มันมีความผูกพันที่ ลึกซึ้งมากๆ กับตำนานพญานาคเลยค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่สำคัญมากในแถบลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่าทำไมนะถ้ำนี้ถึงถูกเชื่อว่าเป็นเหมือนประตูเชื่อมสู่เมืองบาดาล และความเชื่อนี้มันสะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นออกมายังไงบ้าง เอาละค่ะ เรามาขุดลึกเรื่องนี้กันดูดีกว่า
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่ากรณีถ้ำดินเพียงกับตำนานพญานาคเนี่ย มันแสดงให้เห็นการผสมผสานกันที่ น่าทึ่งนะครับ ระหว่างภูมิศาสตร์ที่เราเห็นกันอยู่ กับเรื่องของจินตนาการความเชื่อของคนอีสานคนลาวแถบนั้น ซึ่งมันสืบทอดกันมานานมาก
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเฉยๆนะครับ แต่เป็นความเชื่อที่แบบหยั่งรากอยู่ในวิถีชีวิตเขาเลย
ค่ะ ถ้าจะให้ระบุตำแหน่งชัดๆนะคะ ถ้ำดินเพียงนี่อยู่ในวัดถ้ำศรีมงคล บ้านดงต้อง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ก็อย่างที่บอกไปชื่อ มีทั้งถ้ำดินเพียงและถ้ำดินเพียงแต่ประเด็นหลักที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันมาตลอดก็คือถ้ำนี้เป็นเหมือนเส้นทางสัญจรหลักของพญานาคเลย
ครับ อ๋อ ครับ
เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เรากับเมืองบาดาลที่ลึกลับนะคะ ทีนี้คำถามคืออะไรที่ทำให้คนเชื่อกันขนาดนั้นคะ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องเล่าแน่ๆเลย
ใช่ครับ ความเชื่อนี้มันไม่ได้ลอยๆมานะ มันมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมอีสานลาว ที่ผูกพันกับแม่น้ำโขงแบบแยกกันไม่ออกเลย ตัวถ้ำเองก็อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำโขง ซึ่งในตำนานต่างๆเนี่ยแม่น้ำโขงก็คืออาณาจักรหลักของพญานาคอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ความยิ่งใหญ่ความน่าเกรงขามของแม่น้ำโขงเอง ก็อาจจะเสริมจินตนาการเรื่องพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่ในนั้นด้วยครับ
คือแม่น้ำโขงเป็นเหมือนฉากหลังใหญ่ๆที่ทำให้เรื่องพญานาคดูมีน้ำหนักขึ้นมา แล้วถ้ามองที่ตัวถ้ำเองล่ะคะ มีอะไรในนั้นที่ทำให้คนยิ่งเชื่อเข้าไปอีก
จากข้อมูลที่เรามี คือมันมีหลายอย่างน่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ครับ มีหลายองค์ประกอบเลย อย่างแรกก็เรื่องเล่าที่ตกทอดกันมานี่แหละครับ เขาเล่ากันว่าพญานาคใช้ถ้ำนี้เหมือนเป็นอุโมงค์ส่วนตัวเลย เดินทางไปมาระหว่างแม่น้ำโขงกับเมืองบาดาลที่เชื่อว่าอยู่ข้างล่างนู้น
อืม
เรื่องเล่าพวกนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น แผนที่ความเชื่อของที่นี่ไปแล้ว
นอกจากเรื่องเล่าแล้วลักษณะทางกายภาพของถ้ำเอง ก็ดูจะสนับสนุนมากๆเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าข้างในถ้ำมีน้ำไหลรินอยู่ตลอดปีไม่เคยแห้งเลยนะ
ครับ
แล้วบรรยากาศก็เย็นชื้นตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็ให้ความรู้สึกแบบลึกลับ
ใช่ครับ เย็นเยือกเลย
ใช่ แล้วมันก็ดูเหมาะมากที่จะเป็นที่อยู่ หรือทางผ่านของสิ่งมีชีวิตในตำนานอย่างพญานาค ที่มักจะเกี่ยวกับน้ำความเย็นอะไรแบบนี้ ประเด็นเรื่องลักษณะทางกายภาพเนี่ยสำคัญมากครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยคนเรามักจะมองหาอะไรที่มันจับต้องได้ มายืนยันความเชื่อ พอมีน้ำไหลจริง ๆ ความรู้สึกเย็นๆ ชื้นๆ ที่สัมผัสได้เนี่ย มันช่วยทำให้ตำนานที่เล่าๆกันมา มันดูจริงขึ้นเยอะเลยครับ
อ่าฮะ
มันไม่ใช่แค่จินตนาการลอยๆ แล้ว แต่มันคือสิ่งที่เรารับรู้ได้จริง มันก็ยิ่งเสริมความเชื่อให้แข็งแรงขึ้น
เออ จริงด้วยค่ะ จุดนี้เชื่อมกันดีมาก แล้วก็ยังมีอีกอย่างที่สำคัญเหมือนกัน คือตรงปากทางเข้าถ้ำเขาจะมีศาลพ่อปู่อินทราคราช กับศาลแม่ย่าเกตุนาคราชตั้งอยู่
ครับผม
ข้อมูลบอกว่าใครจะเข้าไปในถ้ำต้องแวะไหว้ศาลนี้ก่อน เพื่อขออนุญาต แล้วก็ขอขมาท่านก่อน
ครับ
การปฏิบัติแบบนี้มันสะท้อนอะไรคะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การมีศาลแล้วก็ธรรมเนียมการขออนุญาตเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำเลยครับว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ มันไม่ใช่แค่แสดงความเคารพเฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนพิธีกรรมที่ต้องทำเป็นเหมือนประตูทางใจก่อนจะเข้าไปในพื้นที่จริง ที่เชื่อว่าเชื่อมกับอีกมิติหนึ่ง
อืม
มันสะท้อนความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อท้องถิ่นนะครับ คือยอมรับว่ามีเจ้าที่หรือผู้ดูแลอยู่ แล้วเราเป็นแค่ผู้มาเยือนก็ต้องนอบน้อม
พอเราผ่านขั้นตอนการขออนุญาตเข้าไปข้างในแล้ว บรรยากาศคงยิ่งน่าทึ่งนะคะ ข้อมูลบรรยายว่าข้างในนี่มีโพรง มีซอก มีห้องหินเยอะแยะไปหมดเลย รูปร่างแปลกๆ ทั้งนั้น
ครับ
แล้วชาวบ้านเขาก็ตั้งชื่อห้องต่างๆ ตามจินตนาการที่เกี่ยวกับพญานาคชัดเจนเลย อย่างเช่นมีห้องหีบศพพญานาค
อ๋อ ครับ ชื่อค่อนข้างสื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าน่าจะเกี่ยวกับที่พักหรือที่สถิตของท่าน
ครับ แล้วก็ยังมีห้องนาคนน้อยอีก ซึ่งลักษณะหินหรือผนังถ้ำอาจจะดูคล้ายๆลำตัวพญานาคเล็กๆ ขดอยู่ หรืออาจจะมีตำนานเฉพาะของตัวนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ ชื่อพวกนี้มันเหมือนเป็นป้ายบอกทางในโลกตำนานเลย แล้วก็อีกชื่อหนึ่งห้องหัวพญานาค อันเนี้ยน่าจะชัดเลยว่ามาจากหินงอกหินย้อยหรือโขดหินบางส่วน ที่บังเอิญมากๆว่าดูคล้ายหัวพญานาค ตรงเนี้ยแหละค่ะที่มันน่าทึ่งจริง ๆ คือธรรมชาติสร้างมาแบบนั้น พอคนเอามาตีความผ่านความเชื่อ มันยิ่งทำให้คนที่ไปเห็นรู้สึกศรัทธา
ใช่ครับ
รู้สึกว่าตำนานมันมีอยู่จริง พญานาคยังอยู่ตรงนี้คุ้มครองที่นี่อยู่จริง ๆ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ธรรมชาติกับตำนาน
การตั้งชื่อห้องแบบนี้เนี่ยเป็นกลไกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากเลยครับ ในการตอกย้ำแล้วก็ถ่ายทอดความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่น มันทำให้ตำนานที่อาจจะดูเลื่อนลอย กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ผ่านลักษณะที่เห็นในธรรม
อืมหือ
ถ้ำก็เลยไม่ใช่แค่พื้นที่ทางธรณีวิทยา แต่กลายเป็นพื้นที่ทางตำนานที่มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่เล่าเรื่องพญานาคไปในตัว
พอสถานที่มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ ก็ต้องมีข้อปฏิบัติข้อห้ามสำหรับคนที่เข้าไปเพื่อแสดงความเคารพไม่ไปลบหลู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เป็นเรื่องปกติเลยสำหรับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นวัด โบสถ์หรือที่ธรรมชาติที่ผูกกับความเชื่อ ก็มักจะมีกฎเกณฑ์เพื่อรักษาความขลังเอาไว้
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ข้อปฏิบัติหลักๆ ก็คือต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าถ้ำ
ครับ
ข้างในห้ามส่งเสียงดังทำเสียงเอะอะ หรือทำอะไรที่ไม่เคารพสถานที่ และที่สำคัญ ห้ามบ้วนน้ำลายหรือปัสสาวะในถ้ำเด็ดขาดเลย
ครับผม
ซึ่งเหตุผลก็คือ ถือว่าเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าดูแลที่นี่อยู่นะคะ
กฎเกณฑ์พวกนี้สะท้อนแนวคิดพื้นฐานเรื่อง ความบริสุทธิ์กับความเคารพครับ การถอดรองเท้าก็คือเคารพแผ่นดินที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ห้ามเสียงดังก็รักษาความสงบ ไม่รบกวนพลังงานที่เชื่อว่ามีอยู่
ค่ะ
ส่วนเรื่องห้ามทำสกปรก ก็เกี่ยวกับความสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งกายทั้งใจ ซึ่งสำคัญเวลาจะเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ
เอาล่ะค่ะ ทีนี้มาถึงกิจกรรมไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่ที่ดังมากเลย โดยเฉพาะในกลุ่มสายมูเตลู
อ๋อครับ
หรือกลุ่มที่เชื่อเรื่องเสริมดวง โชคลาภอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
นั่นคือกิจกรรมลอดถ้ำดินเพียงค่ะ กิจกรรมนี้มันมีความหมายความเชื่ออะไรอยู่เบื้องหลังคะ
อ๋อครับ เรื่องลอดถ้ำเนี่ยคนพูดถึงเยอะจริง ๆ ครับ เป็นปรากฏการณ์ความเชื่อที่น่าสนใจมาก เพราะมันรวมหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลคือมีความเชื่อที่แรงกล้ามาก ว่าใครได้มาลอดถ้ำดินเพียงเนี่ยจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวง
ครับ
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีโชคร้ายต่างๆ ออกไปจากชีวิต แล้วก็จะนำมาซึ่งความราบรื่น โชคดี เจริญรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆ
อืม
บางคนมาเพื่อแก้เคล็ดหรือสะเดาะเคราะห์กันเลยทีเดียว
เป็นความเชื่อที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคนเลยนะครับ เรื่องสิริมงคล โชคลาภชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งกิจกรรมความเชื่อหลาย ๆ อย่างก็ตอบโจทย์ตรงนี้
ที่น่าสนใจคือการลอดนี่ไม่ใช่สบายๆนะคะ ข้อมูลบอกว่าเส้นทางข้างในเนี่ยบางช่วงต้องคลานหรือไม่ก็มุดผ่านช่องที่ค่อนข้างแคบแล้วก็มืดด้วย
ครับ ถ้าทางจะลำบากน่าดู
ใช่ค่ะ ต้องใช้แรงใช้ความพยายามพอสมควรเลย ซึ่งตรงนี้เขาก็ตีความเชิงสัญลักษณ์กันอีก ว่าการที่เราอดทนพยายามจนผ่านช่องแคบๆพวกนั้นไปได้อะก็เหมือนกับการที่เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคความลำบากในชีวิตจริงไปได้
อ่า ครับ
เหมือนจำลองการเอาชนะปัญหาแล้วก็ทดสอบความอดทนความมุ่งมั่นไปในตัว
ประเด็นเรื่องใช้ความพยายามทางร่างกายนี้น่าสนใจมากครับ ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย การที่เราต้องลงทุนลงแรง เอาชนะความไม่สะดวกสบาย หรือความกลัวเล็กๆ อย่างกลัวที่แคบ กลัวมืด เพื่อให้ถึงเป้าหมาย แม้จะเป็นเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างการลอดถ้ำให้ได้เนี่ย มันสร้างความรู้สึกถึงความสำเร็จ sense of accomplishment ได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเปรียบเปรย แต่เป็นกลไกเสริมพลังใจที่อาจเกิดขึ้นจริงจากการลงมือทำ
นอกจากเรื่องความเชื่อได้ทดสอบใจตัวเองแล้ว คนที่เข้าไปลอดถ้ำก็ยังได้เห็นความงามของหินงอกหินย้อย แปลกๆ สวยๆ ตามจุดต่างๆ ไปด้วย
ครับ ชมธรรมชาติไปในตัว
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าได้ทั้งความเชื่อ ความท้าทาย แล้วก็เพลินตาไปพร้อมกันเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ กิจกรรมลอดถ้ำดินเพียงนี่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างมิติทางจิตวิญญาณ คือขอพร เสริมดวง
ค่ะ
มิติทางจิตวิทยา คือเอาชนะอุปสรรค สร้างความมั่นใจ แล้วก็มิติทางประสบการณ์ร่างกาย คือการคลาน การมุด สัมผัสบรรยากาศ การผ่านความลำบากทางกายในพื้นที่ที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะทำหน้าที่เหมือนพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านขนาดย่อมๆก็ได้ครับ
อ๋อ
ที่ช่วยให้คนที่ทำรู้สึกว่า ได้ชำระล้างสิ่งไม่ดี ได้พลังใหม่ พร้อมจะกลับไปเผชิญปัญหาในชีวิตจริง ด้วยความหวังความมั่นใจที่มากขึ้น
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าถ้ำดินเพียงนี่มีความสำคัญความหมายที่ซับซ้อนมากกว่าแค่ถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่งจริง ๆ มันเป็นพื้นที่ที่มีชีวิตชีวาจากเรื่องราวความศรัทธาของผู้คนมาก
ถูกต้องที่สุดครับ ถ้ำดินเพียงจึงไม่ใช่แค่ที่เที่ยวทางธรรมชาติ แต่เป็นสถานที่แห่งศรัทธาที่สำคัญแห่งหนึ่งเลย มันสะท้อนความเชื่อเรื่องพญานาคที่ฝังรากลึก เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมไทยลาว โดยเฉพาะแถบลุ่มน้ำโขง
ๆ ค่ะ
ในโลกทัศน์ของคนแถบนั้น พญานาคไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนาน แต่เป็นเหมือนผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิตครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าเป็นผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องการเกษตร ทรัพยากรต่างๆ ให้คนริมฝั่งโขงด้วยครับ
ค่ะ จากที่เราได้สำรวจข้อมูลถ้ำดินเพียงกันวันนี้ ก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า ที่นี่คือจุดบรรจบที่น่าสนใจจริง ๆ ของหลายมิติเลย ทั้งธรรมชาติที่จับต้องได้ ความเชื่อที่มองไม่เห็น ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา แล้วก็วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยังอยู่
ครับผม
ถ้ำนี้เหมือนเป็นเวทีที่ทำให้ตำนานพญานาคดูมีชีวิต มีตัวตนจับต้องได้มากขึ้น ผ่านลักษณะภูมิศาสตร์และการตีความของผู้คน แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร มันก็แสดงให้เห็นพลังของความเชื่อนะคะ ที่สามารถสร้างความหมาย สร้างคุณค่า แล้วก็ ให้ชีวิตกับสถานที่แห่งหนึ่งได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ
และจากที่เราคุยมาทั้งหมดนี้นะครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดู คือคำถามที่ว่า การที่คนเราต้องใช้ความพยายามทางกายแบบจริง ๆ จังๆเลยนะ ในการคลาน การมุดผ่านที่ที่มันท้าทาย ทั้งแคบทั้งมืดอย่างในถ้ำดินเพียงเนี่ย มันส่งผลต่อระดับความเชื่อทางจิตวิญญาณ หรือส่งผลต่อความรู้สึกของการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตจริง ของคนที่ได้ไปทำประสบการณ์นั้นอย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
ความลำบากทางกายที่สัมผัสได้จริง มันไปเสริมพลังให้ความเชื่อที่มองไม่เห็นได้ยังไง หรือมันเป็นแค่กิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง คำถามนี้คงไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราแต่ละคนอาจจะค้นพบมุมมองที่ต่างกันไป ถ้าได้ไปสัมผัส หรือลองนำไปคิดในมุมของตัวเองดูครับ